เดินทางมาฮอดมาถึงครับพี่น้องครับ กับท่านอาจารย์คนเล่นหวย งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ บนและล่างไม่มีคือไม่มาจริงๆ วันนี้ตามต่อครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาไปลดต้นทุน สวัสดีครับ เอฟซีทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์ ใช้นามปากกาว่าคนเล่นหวย เดินทางมาแล้วครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณา แยกบนแยกล่างเบ็ดเสร็จครับพี่น้องครับ 20 ชุด ล่าง 10 ชุด บน 10 ชุด พิจารณาต่องวด งวดที่ 4 ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอฟซีทั้งช่องครับ งวดที่ 3 ผ่านไปด้วยดี แยกชุดให้เบ็ดเสร็จในแผ่นเดียวกัน ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาช่องน้อยๆ แต่ 100% ฝากพี่ตอนน้องเพื่อเป็นทาน ทานหยังกะซ่างครับ เป็นบุญบารมีเบิด สามงวดที่ผ่านมามีหลุดอยู่งวดเดียว วันนี้เป็นงวดที่ 4 ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเยอะๆ ครับ อย่าไปเชื่ออะไรให้มากมาย อย่าไปเชื่ออีหยังให้งมงายครับ ให้เดินสายกลางดีที่สุด ไม่มีใครรู้จริง กองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก และกองฉลากไม่มีหวยเด่น กองฉลากไม่มีหวยดับครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องให้เดินสายกลางครับ ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาช่องน้อยๆ แต่ 100% กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ใช้นามปากกาว่าคนเล่นหวย ท่านอาจารย์จะเดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 14 ท่านอาจารย์จะมาทอดกฐิน ขอให้ท่านอาจารย์และครอบครัวของท่านและคณะของท่านเดินทางปลอดภัยครับ ท่านอาจารย์มาทำบุญ ณ อีสานบ้านเฮา ขอให้ท่านอาจารย์จงได้บุญได้กุศล อานิสงส์ผลบุญ ขอให้อาจารย์และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลกองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรงครับ แอดมินเป็นตัวแทนเอฟซีทั้งช่อง พ่อแม่ลุงป้าน้าอา อวยพรให้ท่านอาจารย์จงเดินทางตลอดปลอดภัย ตลอดรอดฝั่งครับ ขอให้ได้บุญได้ผลาเยอะๆ ครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คนเล่นหวยมา ณ ที่นี้ด้วย วันนี้ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาแอดมินส่งมา แอดมินบอกกล่าวละ 10 ให้เอฟซีทั้งช่องเอาไปพิจารณาเป็นงวดที่ 4 บ่ว่าหลายอย่าห่างครับพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งกันว่า 10 ชุดบนและ 10 ชุดล่างสิมีตัวใดแน่ เอามารับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเข้าไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับช่องของเราต้องย้อนขบวนความถูกพิษบวากันครับพี่น้องครับให้กำลังใจกันเสมอ FC ใหม่เข้ามาจะไม่รู้ที่มาที่ไปของหวย FC เก่าจะรู้ดีครับเพราะท่านอาจารย์เดินทางมาแล้วถึง3งวดวันนี้เป็นงวดที่4เอามาย้อนกระบวนความกันจักน้อยหนึ่งครับงวดที่ผ่านมาครับหวยท่านอาจารย์คนเล่นหวยงวดประจำวันที่16กันยายน2568ดับหวยดับบนและล่างแยกชุดให้เบ็ดเสร็จ10ชุด บน10ชุดล่างผลหวยออกบน6 4 6ผ่านครับพี่น้องครับผ่านครับข้างล่างผลหวยออก5 8ผ่านครับพี่น้องครับ ผ่านครับงวดนี้ผ่านทั้งบนทั้งล่าง3งวดที่ผ่านมามีหลุดอยู่งวดเดียวคือหลุดบนล่างเดินดีมากๆวันนี้ท่านอาจารย์ให้ความเมตตาช่องน้อยๆแต่ 100% ฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาครับเอาไปลดต้นทุนถ้าพี่น้องลดต้นทุนได้เท่าไหร่ยิ่งดีบ่มีไผหูจริงครับท่านอาจารย์มีสูตรคำนวณของท่าน เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยท่านอาจารย์คนเล่นหวยงวดประจำวันที่1ตุลาคม2568หวยงวดนี้ออกตรงกับวันพุธที่1นะครับเด้อหวยดับบนดับล่างงวดที่4หวย10ชุดล่าง10ชุดบน10ชุดเอามาเริ่มต้นกันด้วยบนก่อนครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย3 3 1 7 0 4 2 0 4 6 5 9 7 5 6 2 9 1และ88ครับพี่น้องครับนี่เฉพาะบนแอดมินขีดให้แยกชุดบนล่างให้เบ็ดเสร็จครับพี่น้องครับ แต่อยู่ในแผ่นเดียวกันให้พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอเอามาตามเบื้องล่างกันต่อครับพี่น้องครับล่างงวดนี้ก็10ชุด10ชุดครับพี่น้องครับ58 45 61 47 87 90 03 16 29และ32งวดนี้หวยสูตรท่านอาจารย์ท้าทายมากๆหวย32ดังฝ่าแตกถ้าพี่น้องคิดว่าคนสิซื้อกว่าหน้าแอดมินก็ติดไว้ครับพี่น้องครับติดไว้ดีกว่าจะเสียสิทธิ์ครับพี่น้องครับแต่ถามว่าซื้อล่างได้ไหมซื้อล่างได้ครับพี่น้องครับได้เปิ้ลครับพี่น้องครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จริงแอดมินบอก9ละ10เสมอเสมอครับแต่แอดมินจะบอกสักน้อยหนึ่งครับ 3 งวดที่ผ่านมาล่างเดินดีมากๆหรือจะหลุดงวดนี้ก็เป็นไปได้หวย32คือหวยนายกรัฐมนตรีคนที่32ของประเทศครับพี่น้องครับอาจจะมาหรือไม่มาให้พี่น้องวิเคราะห์ไต่ตองจากพี่น้องจะลงทุน5ใบก็ให้พี่น้องลดต้นทุนลงมาเหลือใบหนึ่งถึง2ใบก็พออย่างครับเพราะว่ามันจะไม่เสียสิทธิ์ถ้ามันออกมาเราก็จะได้1ใบถึง2ใบแต่ถ้ามันไม่ออกมาเราก็ลดต้นทุนได้ถึง5ใบครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องให้เดินสายกลางดีที่สุดเดินสายกลางนะครับนะถ้าคิดว่าเชื่อก็ตามกันไปครับพี่น้องครับก็ตามกันไปขอให้หลีกเลี่ยงแต่คิดว่าโอ้ยบ่เสือหรอกเอมินจะบอกคอยเสมอเสมอหวยดับไม่มีจริงกองฉลากไม่มีหวยเด่นและกองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูกนั่นคือสัจธรรมจริงครับพี่น้องครับเพราะว่า ไม่มีใครรู้จริงเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเยอะๆท่านอาจารย์ให้ความเมตตาให้มากเพื่อเป็นท่านครับพี่น้องครับท่านยังกระสร้างได้บุญได้บารมีเบิดได้พลาอานิสงส์ผลบุญครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ใช้นามปากกาว่าคนเล่นหวยมาณที่นี้ด้วยครับท่านอาจารย์จะเดินทางมาทอดกฐินณจังหวัดร้อยเอ็ดขอให้ท่านอาจารย์เดินทางปลอดภัยครับขอให้ได้บุญได้นิสงส์ผลบุญได้พลาขอให้ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญแอดมินสิทอนให้อีกรอบหนึ่งนะครับนะหวยดับไม่มา หวยดับบนดับล่างครับพี่น้องครับงวดที่4ดับ10ชุดบน10ชุดล่าง33 17 04 20 46 59 75 62 91และ88ครับพี่น้องครับนี่คือ10ชุดบนนะครับนะบนจะมาออกล่างถือว่าไม่ผิดครับพี่น้องครับล่างจะไปออกบนถือว่าไม่ผิดแต่ถ้าบนมาตรงๆก็คือผิดตัวกลับไม่เกี่ยวนะครับเด้อตัวกลับไม่เกี่ยว ล่างครับพี่น้องครับ58 45 61 74 87 90 03 16 29และ32ล่างจะไปออกบนถือว่าไม่ผิดแต่ในจำนวนถ้าออกมาในจำนวนนี้คือล่างผิดครับพี่น้องครับแต่ตัวกลับไม่เกี่ยวนะครับนะตัวกลับ มาได้ครับพี่น้องครับอาทิเช่น23มาได้78มาได้นี่คือหวยดับบางคนบอกเข้าใจแอดมินอธิบายเป็นคนอธิบายละเอียดยิบครับพี่น้องครับละเอียดมากๆเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองนะครับเด้อก่อนพี่น้องเฮาจะตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งเงินทองหายากครับเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านจะลงทุนหรือไม่ลงทุนไม่ มันเป็นสิทธิ์ของท่านครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเฮาพิจารณา ให้พี่น้องเฮาวิเคราะห์ไตร่ตรองไปนำกัน บ่แม่นว่าเพิ่นให้มาจะตะบี้ตะบันซื้ออย่างเดียว จะตะบี้ตะบันเชื่ออย่างเดียว อย่าไปเฮ็ดจังซั่นเด้อครับเด้อ ไม่เป็นผลดีเป็นเด็ดขาดครับ ไม่เป็นผลดี มันสามารถออกได้หมด ลูกบอลหกหลักครับพี่น้องครับ แต่ละหลักมี 10 ลูก มันจะสามารถออกได้ทุกลูกครับพี่น้องครับ กองฉลากบ่ได้ตักลูกบอลออกพอลูก มันถึงไม่มีหวยดับ เพราะฉะนั้นพิจารณาเอาครับ โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างครับพี่น้องครับ กราบสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชม กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินและแอดมินน้อย และคณาจารย์ต่างๆ ได้ดีเสมอมา ฝากนี้ด้วยครับเด้อ ช่องน้อยๆ แต่ 100% ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากส่งฝากยู คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับพี่น้องครับ แอดมินตอบทุกคำถาม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปที่มินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา ร่ำๆ รวยๆ ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ